สบายดีตอนเที่ยงๆพี่น้องเที่ยงๆบ่ายๆบ่ายโมงล่ะ พี่น้อง บทที่จะแดด มื้อมันแดดก็แดดแฮงแฮงพี่น้องเนี่ย บ่มีลมบัดนี้ ตอนเที่ยงๆบ่มีลมสงัดอิงติ่งเลย แมงลิงก็อยู่ผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง เงียบเหงาซะเหลือเกิน แดด แดดคักขนาด จักหน่อยก็อีกเดือนกว่าก็จักจั่นออกแล้วพี่น้อง ไปหาติดจักจั่น แห้งแล้งคักเนาะยามแล้ง มีหมู่ว่าสิมาหาเอื้อยนี่แหละพี่น้อง สาวทอง สาวทองเพิ่นว่าสิมาเล่นนำ สิมาขายหวยลาว ขายหวย1โตหา6โตเนาะพี่น้อง ถูก6โต 1,000 กีบได้400 ล้านว่าซั่น โอ้ยไผสิมาดวงดีแท้ อยากถูกเด้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาขายหวย ถ้าสนใจก็ซื้อได้เด้อ เก็บบิลไว้ให้ โน่นเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว <laughs> โอ้ย เก่งๆหาพ่อเสย
ติดลูกค้าอีกลูกค้าก็โทรนำ ลูกค้าหวยฉันก็โทรนำเธอ
มาครั้งแรกก็มาถึกเนาะเจ๊
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ เก่งอะลีหรอ
แซ่บแซ่บเลย
ได้ยังมานะ อุ้ยตำมะ
ของกิน
ส้มตำ เอาส้มตำมาสู่แม่น้องลิงกินพี่น้อง
มีจาน อ่ะสวัสดีทุกคน
มาถึงได้จังใด เลิศเลอ
เลิศเลอเพอสือว่าย
GPS เหรอ
GPS วะ บอกไม่ได้ถามใครอีกได้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโลด
เออ เก่งอะลีหรอเพิ่นบ่เคยมา
เบิ่งในอัน ลักษณะรูปเพิ่นเออต้องนี่
แม่น
ไม่ได้ถามพี่อีก
เอ้ย เก่ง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 หลาย
เก่งบ่
เก่งหลาย เดี๋ยวสิได้หยุดก่อน
ความแซ่บบ่อยากเอ่ย
เพิ่นตำบักหุ่งมาสู่กินพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
อืม
กินกับขนมจีนเนาะ
อืม
ส่วนลิงลิงก็ออกมานำลิงลิง สบายดีปะลุงนะลูก ลิงเอ้ย ว่าบ่อยากให้กินน้ำเย็นมาผัดพอน้ำเย็นในหูดังนะ
เอาสวัสดีกันเร็ว
สบายดีปะลุงไหม
ฮะ ยกมือ
สบายดีปะลุงแม่บ่ให้กินได้จ้ะ สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงล่ะ
เห็น ต้องมีแลกเปลี่ยน แซ่บบ่แม่ทองซื้อมาให้กินนี่แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บ
ขอบใจเด้อบอกแม่ทองไว้
ครับ
น้ำลายแตกน้ำเด้อ
กินคำใหญ่นะ
ต้องกินคำใหญ่ๆอย่างแซ่บนะพี่น้อง
แข็งแล้วก็จะย่อย เขาปิ้งซีหลอดไว้แต่เช้า
มาเด้อพี่น้อง อุ้ยแซ่บ ตำใส่มะกอกแห้งแซ่บ
เพิ่นกินเผ็ดได้บ่ ป้าถ้าเขาตำเผ็ดแล้ววะ
มาพริกหาวผสมมาพริกดิบอะ หอมเผ็ด
ที่เราตำไม่ได้แบบนี้นะ สูตรมัน
แม่น คล้ายๆกินข้าวป่าเนาะเอื้อย
อ๋อ
แซ่บไปอีกแบบ พวกแมงลิงก็อยู่ติดป่าเนาะพี่น้อง
มันสิแข็งแล้วสิหลอดกันนะ
อันเย็น
สิหลอดเพิ่นเฮ็ดเองค่ะ แล้วมาขาย เดี๋ยวนี้ ไผก็ขายของ
แม่น บ่ขาย คุมื้อนี้คนขายหลายกว่าคนซื้อ คล้ายๆตลาดเนาะ คล้ายๆตลาดปากซอง
บ่ซื้อผัด จักได้ผัด ซอยแน่ซอยแน่เพราะว่า
แม่นอยู่ตลาดปากซองน่ะก็หลาย บ่มีคนสิย่าง แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อ
ทางมึง สิเปิดทางเบื้องไกล
บ่
มันนี่ก็ ตำรวจมาว่ะให้ขึ้นประชุม ให้ที่เปิดก็เผื่อ เปิดให้ได้ขายของคือกันอ่ะ
แม่น
เปิดสังเวียนไก่นะ เธอทรงเป็นขวดเป็นหนังขายนะ ได้เลย
เป็นขวดๆไปเฮ็ดจอกหน่อยๆนะบ่ หรือเฮ็ดจอกใหญ่
คือเพิ่นลงมาไปแจกเลยแซะส่งใส่กระติกกระติก ขายน้ำ แล้วก็กับข้าวเฮาสิเฮ็ดผัดกะเพรา
แม่น
หุงข้าวขาย
แซ่บบ่ลิงลิง
โอเค
แซ่บบ่
แซ่บละ
หลังจากกินตำแล้วก็บ่าวเอื้อมาเล่นพี่น้อง
พี่น้องหลังจากที่ ห่างหายไปนานเนาะพี่น้องก็มาเล่นนำเพิ่น <laughs>
เพิ่นก็มาเล่นนำ ก็คิดฮอดคือเก่าเนาะ
แม่น
เพิ่นมาช่วงอันกินตำแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพราะว่ายังไปค้าขายน้ำให้ลูกค้า
ไปขายของเพิ่นไปขายน้ำไปขายนั่นพี่น้อง
ก็ยังหาก็กินแล้วพี่น้อง
เพิ่นห้องก็กินข้าวแล้วลิงลิงนั่งลงเร็ว
นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงลูก
นั่งลงเร็ว
มันถือกล้องนี่นั่งลงมันสั่น
<laughs> ลิงลิงก็อายก็คืนนี่พี่น้อง บ่เอื้อก็มาแวะซื้อน้ำแม่น้องลิงพี่น้องหลังจากที่บ่ได้กิน
แม่น
เฮ้ยจักสิว่าจักเดือนเฮ้ย
<laughs> แต่ที่แน่ๆนะฉันปิดร้านนะเพิ่งจะ2
บ่ ได้เห็น
อาทิตย์กว่าเองนะ
2 อาทิตย์แต่แม่นแต่บ่เอื้อน่ะบ่ค่อยมีเวลาลงมาหาเพิ่นแล้วก็มีแต่ว่า
แต่ว่าเราก็บ่ได้ แม่นเราก็บ่ได้ค่อยพ้อกันเนาะ
แม่นก็คือขับรถไกลไปไกลมาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้แวะ
หลาย หลายเดือน ต่างคนต่างยากพี่น้อง
แม่น
เวียกไผเวียกเลา
พี่น้องบ่าวเอื้อก็สิบอกทาง FC แม่น้องลิงพร้อมว่า
ว่า
วันที่5สิมีไลฟ์สด อยู่ช่องบ่ช่องอำมาลากะช่องเจ๊เจี๊ยบเนาะพี่น้องแล้วก็
อ๋อ
วันที่9จะเป็นงานผ้าป่าอยู่บ้านเกิดของบ่าวเอื้อกับเจ๊เจี๊ยบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
กะเว้าง่ายๆก็คือบอกบุญบอก
บอกบุญอันธนาบุญเลยเนาะพี่น้อ่ง
แม นเนาะบ่สุขุสุคนเทื่อว่าอัน FC แม่น้องลิงอยากจะต่อยอดผ้าป่าหั้นนะพี่น้อง
ถ้าไผอยากต่อยอด ผ้าป่าอยู่บ้านเกิดบ่าวเอื้อเนาะอยู่นาพวก
แม่นเพิ่นสิสร้างอัน ศาลาให้มันแล้วเนาะเพราะว่าบันไดทางขึ้นน่ะยังบ่แล้วพี่น้อง
แม่น
กะบ่าวเอื้อก็ไปอัปเดตให้เบิ่งให้เห็นอยู่เบิดสุขุสุคนถ้าอยากเข้าไปเบิ่งว่าบ่าวเอื้อสิ อันไปเฮ็ดอันผ้าป่าลงแล้วเพิ่นสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกะ
แม่นเบิ่งในช่องบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง
เข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องอยู่ช่องบ่าวเอื้อกับเจ๊เจี๊ยบเด้อพี่น้องเด้อกะ
ช่องบ่าวเอื้อ Channel
เว้าง่ายๆก็คือแผ่บุญนั่นแหละพี่น้อง <laughs> แม่นเนาะ
เนาะบ้านเฮาเอิ้นแผ่บุญเนาะพี่น้องถ้าไผอยากต่อยอดผ้าป่านำเพิ่นก็ทักมาได้ทั้งบ่าวเอื้อทั้งแม่น้องลิงก็ทักมาได้
แม่น
ผ่านทางบ่าวเอื้อก็ได้เนาะพี่น้อง วันที่9นี้เนาะ
แม่นก็เป็นสิเป็น การแห่ผ้าป่าก็สิมีการบดพรหรือว่าก็อาจสิมีไลฟ์สดพี่น้อง
โดย แม่น
พังเบิ่งว่าสัญญาณอยู่บ้านบ่าวเอื้อน่ะมันบ่ค่อยดีพี่น้องถ้าสัญญาณตัดก็อาจสิเป็นถ่ายคลิปแทนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
โดย แม่น
หนึ่งก็คืออยากจะไลฟ์สดมากกว่าแต่ว่า
จั่งได้เห็นเนาะจะได้เห็นทุกมุมเนาะ
มัน แม่นๆคือสิได้เห็นแบบสดๆเลยน่ะนะพี่น้องแต่ว่า
เห็นทุกมุมทุกบ่อน
มันเกี่ยวกับสัญญาณ
สัญญาณทางบ้านเพิ่นบ่ค่อยจะมี
เพราะว่าบ้านเฮามันบ่แรงสัญญาณบ่ค่อยมีเด้พี่น้อง
แม่นถ้าอยู่นาให้ปังนี่สิแรงอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลักสัญญาณ
ก็เลย ก็สิแรงเนาะหลักสัญญาณเจ้าอยู่นี่
<laughs> หลักสัญญาณอยู่นี่พี่น้องอยู่เทิงหัวนี่
แม่น
<laughs> อย่าติ้งลูก
ก็สิแรงเนาะบ่สู่สุคนแต่ว่าอยู่บ้านบ่เอื้อน่ะคือหลักสัญญาณมันอยู่ไกล มันยังบ่ทันได้มีหลักสัญญาณที่จะเอาไปตั้งอยู่ตรงนั้น
แม่น
ถ้ามีไปตั้งอยู่ตรงนั้นก็คือจะไลฟ์สดให้เห็น
อย่าติ่งตัวล่ะ
กันแบบสดๆเลยพี่น้อง
แม่น ถ้าสัญญาณแรงเพิ่นก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
แม่นเนาะเพราะว่า
ถ้าบ่ได้ไลฟ์สดก็ชมคลิปเนาะพี่น้อง
อาจจะเป็นส้มคลิปเด้อพี่น้องฝากเข้าไป่เบิ่งแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปนำกันเด้อพี่น้องเป็นบุญเป็น
แม น แม่น
กุศลไปนำกันเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากต่อยอดผ้าป่าว่าซั่นคนละ10ละ 20ก็บ่ได้อันว่าเนาะพี่น้องก็คือการทำบุญ
ก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้อง แล้วแต่แรงไผมันเนาะพี่น้อง
แม่นบาทหนึ่ง2 บาทก็เอาพี่น้องเพราะว่า
ศรัทธา แม่น มาสมทบกันอยากให้
แม่นเป็นการต่อยอดผ้าป่า
เว้าง่ายๆก็อยากให้สมบูรณ์แบบอยากให้แล้วเนาะบ่าวเอื้อ
แม่นๆๆคือเพิ่นสิเฮ็ดบันไดทางขึ้นเนาะพี่น้อง
แม่น โดย
ถ้าได้ยอดผ้าป่าหลายก็เพิ่นก็สิสร้างพญานาคขึ้นเนาะพญานาคในโตละหมื่นประมาณหมื่นหรือหมื่นปลายหั้นนะ
โดย มีจักโตบัดนี้
มี6โต
<laughs> แผ่เด้อพี่น้อง
แม่นแผ่คือถือว่าเป็นการแผ่บุญเลยเด้อเบิดซุผู้ซุคน
อยากให้มัน อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีแหละเนาะพญานาคเนาะ
แม่นๆก็บ้านของบ่าวเอื้อนี่มันสิเป็นหมู่บ้านที่เรียกที่มาของเขาคำว่าบ้านนาพวกนะ
แม่น แม่นโดย
ก็คือหลายชนเผ่าเขามาตุ้มโฮมอยู่บ้านเดียวกันเขาก็เลยเอิ้นเป็นบ้านนาพวก
บ้านนาพวกเนาะ
เนาะพี่น้องแล้วก็
ตั้งแต่คราวเนาะคราวสมัย
แต่คราวอันสมัยสงคราม
อพยพเนาะ
แม่นสมัยสงคราม
รวมมาอยู่รวมกันหลายบ้านหลายเมือง
มารวมๆๆๆกันเขาก็เลยเอิ้นเป็นบ้านนาพวก
ตั้งชื่อง่ายๆเนาะพี่น้อง
ตั้งชื่อใหญ่เลยพี่น้องแล้วก็บ้านนี้ก็มันก็แตกแยกกันออกมาเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านแล้วนะพี่น้องแต่ว่า
ชื่อ แม่น ชื่อสั้นๆแต่มีความหมาย
แม่นเพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าบ้านแก่
โดย
ก็เลยบ่าวเอื้อก็เลยแบบว่าขึ้นมาอยู่นำเอื้อยเนาะพี่น้องแต่ว่ามีการมีงานมีบุญมีศีลก็คือบ่าวเอื้อก็สิลงไปช่วยไปเฮ็ดไปสร้างว่าซั่นเถาะก็คือ
โดยบ้านเกิดเรา
แม่นบ้านเกิดเราอีกอย่างก็เอื้อยเพิ่นก็ยังอยู่บ้านนั้นอยู่พี่น้อง
แม่น
ก็นึกถึงเพราะว่าเว้าง่ายๆคือบ้านเกิดเนาะ
บ้านใหญ่เนาะ บ้านเกิดบ้านใหญ่กลับบ้านหั้นนะ
แม่นบ้านนี้
หาก็มา
อืม
ออกมานอกบ้านหั้นใด หาก็มาปีนี้นี่เนาะ เมื่อก่อนเจ้าก็อยู่ไทย
แม่ น้องก็สิมาติบ่าวเอื้ออันอยู่ไทยพี่น้องอยู่ไทยมา10ปีเด้อเบิดซุผู้ซุคน10ปีบ่ได้หยังพี่น้องก็มาอยู่บ้าน
แม่นพี่น้อง ก็ได้ประสบการณ์ชีวิตได้บทเรียนเนาะ
ได้ประสบการณ์หลาย แม่นได้ประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น้องหลิงก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้อง ไปได้2-3 ปีแล้วก็กลับมาเมื่อย
อืม
คิดฮอดบ้านเนาะเอื้อ
แม่นเป็น
คิดฮอดบ้านจ้อย
คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านจ้อย
หลังจากที่บ่าวเอื้อมาอยู่บ้านก็เพราะว่าพี่น้องโควิดตั้งแต่2019แม่นบ่
แม่น
2018รู้สึกว่าบ่าวเอื้อมาเนาะแล้วก็2019 20 21 22ก็สิประมาณ3ถึง4ปีเนาะบ่าวเอื้อจั่งสิได้มาบ้านคิดฮอดบ้านแรงแรงตอนนั้นนั้นเบิ่ง
แม่น
YouTube พี่น้องความคิดฮอดบ้านน่ะนะเบิ่ง YouTube อันซุเพิ่นถ่ายลงแล้วคิดฮอดบ้านน่ะจนน้ำตาไหลอันนี้บอกความจริงเลยนะ
แม่น
เออแบบ
บรรยากาศ เมื่อก่อนผัดยังบ่ค่อยมีช่อง
คิดฮอด
YouTube หลายเนาะเอื้อ
แม่น
มาหลายช่วง2ปีนี้
แม่นๆๆเพราะว่า
เพราะไผก็โควิด
ผู้ใดก็ โควิดเข้ามาจักสิเฮ็ดอิหยังก็เลยพากันเฮ็ด
จักสิหาหยังเนาะพี่น้อง
YouTube ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องก็มี
แม่น
แม่นมีบางคนคอมเมนต์ว่ามาในช่องบ่าวเอื้อว่า <coughs> อิหยังก็ทำ YouTube กันทั้งหมู่บ้านคงรายได้ดี
อืม
ได้อยู่พี่น้องได้พอได้อยู่ได้กินพอได้กัน
ได้แต่ผู้ได้ได้พี่น้อง ถ้าไผยอดวิวบ่ขึ้นคือแม่น้องลิงนี่ก็บ่ได้ บ่ได้ ได้แค่อัน แค่ค่าส่ำเขาหักอันภาษีเนาะ30เหรียญแหน่ก็เบิกบ่ได้แล้วเดะ ค่าภาษีไปแล้ว
ได้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ได้ได้
ได้ค่าอยู่ค่ากินค่าบัตรเติมเงิน
ก็เราก็มาซื้อ ค่าบัตรเติมเงินซื้อ
แม่น
พริกซื้อเกลือซื้อผงชูรสพอได้อยู่ได้กินเด้พี่น้อง
แม่น
บ่แม่นว่าเฮ็ด YouTube แล้วร่ำรวยเบิดซุผู้ซุคนก็คือพากันเฮ็ดก็ว่าง่ายๆคือประทังชีวิตเนาะเนื่องที่จากว่าเรา
ถ้า แม่นถ้ายอดพุ่งน่ะเออแม่น ยอดวิวขึ้นเนาะ
ยอดพุ่งก็พอได้อันเงินหลายอยู่พี่น้องก็พอแบบว่า
มันก็ได้หลาย
ได้อยู่ได้กินก็เหลืออยู่เหลือใช้หั้นนะแต่ว่า
แม่น
ถ้าบางคนก็สิพอได้แค่แบบค่าอันผงชูรงชูรสซื้อกงซื้อเกลือกินพี่น้องพอแบบ
แม่น สำหรับแม่น้องลิงนี่บ่ได้ได้30เหรียญได้ค่าภาษี
พอได้ ซื้อน้ำมันซื้อหยังหั้นนะพี่น้อง
บ่ได้เลยเนาะพี่น้อง
ก็หลายคนเพิ่นอันคอมเมนต์มาหลายเทื่ออยู่ว่าทำ YouTube กันทั้งหมู่บ้านคงรายได้ดีสินะว่า
อืม อืม
บ่แม่นว่าได้ดีถึงขนาดนั้นพี่น้องพอ่ได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
ก็พอได้อยู แม่ น จักสิหาหยังเนาะบ้านเรามีแต่
แม่นจักสิหาหยังโควิดก็เพราะโควิดเนาะ
วิทย์ยามนาแล้วก็สิเฮ็ดหยังปลูกผัก ปลูกผักคราวนี้เขาเจ้าก็ปลูกหลายแหละสิไปขายอยู่ไส
ปลูกผักกับ จักสิไปปลูกอยู่ไสบ่ขนาดบ่เอื้อปลูกผักเต็มอื้อตื้ออยู่ก็ยังบ่ได้ไปขาย
จักสิไปขายอยู่ไสเนาะ
มีแต่แจกอ้ายเอื้อยน้องกันกินแล้วก็เอาลงมาโรงงานส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น เพราะว่าช่วงนี้ไผก็ปลูก
แม่นผู้ใดก็ปลูกผู้ใดก็ปลูกผู้นั้นผู้นี้ขายเฮ็ดนา
มีแต่เฮ็ดนากินข้าวหั้นแหละพี่น้องบ้านเรา
แม่นก็ส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้องเฮ็ด YouTube ก็คือถ่าย
แม่น ถ่ายชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันของแต่ละคนว่าเออเราเฮ็ดหย
มันก็บ่มี บางคนก็ว่าสิบ่มีสาระ
ัง
แต่ว่าชีวิตประจำวันเราก็เนาะ
แม่น
บ้านเราสิไปเฮ็ดอิหยัง มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แม่น้องหลิงและก็บ่าวเอื้อแหน่เด้อพี่น้อง
ค้าขายมันก็บ่ขึ้น แม่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อบ่าวเอื้อสิบอกเบิดสุผู้สุคน FC บ้านแม่น้องหลิงพร้อม
โดย
ว่า การที่มีโฆษณาเข้ามาของแม่น้องหลิงพี่น้องก็ อย่ากดข้ามของแม่น้องหลิงเด้อพี่น้องถือว่าเป็นการ
แม่น ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้อง
แบบว่า
ค่าขนมลิงลิงเนาะพี่น้อง
ค่าขนมเนาะพี่น้องแบบว่า
แม่น้องลิงได้เดือนที่ผ่านมาได้แค่30เหรียญพี่น้อง
พอได้ พอได้แบบค่าขนมหั้นเด้พี่น้อง
เว้าความจริง
คือบางคนอาจสิบ่เข้าใจว่าโฆษณามาอีกแล้วกดข้าม
เนาะ กดข้าม
เบื่อโฆษณาจั่งซี้พี่น้อง
เบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง
ถือว่านั่นคือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นค่าขนมหรือว่าการใช้จ่ายแบบซื้อบัตรเติมเงินบ่
แม่น
เพราะว่าบัตรเติมเงินบ้านเราก็แพงเนาะ เพราะว่า
แม่น 10,000 ก็ได้
ประมาณ 40 บาทนี่คือใช้ได้อยู่ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
แม่น ถ้าลง 3คลิปก็จบแหละหมดแหละ
เพราะ ถ้าลง สามคลิปคือจบเลยนะพี่น้องในหนึ่งบัตร
คือหมดเลย บ่มีเลย
แม่น คือการใช้บัตรทางบัตรหนึ่งนี่ก็เติบหนึ่งอยู่เดะพี่น้องเพื่อที่เราสิโหลดคลิปลงไปหั้นนะ
แม่น เพื่อสิโหลดแล้ว หม้องใดบ่มีสัญญาณก็เปลืองไปอีกเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น เปลืองกว่าเน็ตไทยอีกแหละ
แม่น
ถ้ามันมีแบบว่าคือทางไทยเราก็สิใช้คือทางไทยเนาะ แต่ว่าสัญญาณไทยเราก็บ่ถึง
แฮ่งก็เนาะ สัญญาณไทยดีเด้อ
สัญญาณไทยน่ะดีเนาะพี่น้องแต่คือ
ฮอดมื้อกำหนดจั่งได้ตัดเนาะพี่น้อง
แบบว่าง่ายง่ายก็คือเน็ตบ่อั้นหั้นนะ แต่คือทางบ้านเราคือมันสิให้แบบจักเมกจักเมกจั่งซี้นะ
แม่น
สมมุติว่าเน็ตของคุณ
ถ้า เน็ตบ่หมด ถ้าวันหมดก็ใช้บ่ได้อีก
แม่น
<laughs> ให้แค่3 วันเนาะ
ทางบ้านเรามันยังบ่ทันได้
แม่น
เต็มที่กับสัญญาณปานใดพี่น้อง หลักสัญญาณก็ยังบ่
แม่น
ค่อยทั่วถึงเนาะ
เนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วพี่น้อง <laughs> บ่พ้อกันโดนเนาะพี่น้อง
ยาวพอสมควรนะพี่น้องเว้ากันไปเว้ากันมา
คลิปนี้แม่น้องลิงก็ขอจบเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อ Channel และก็แม่น้องลิงเด้อ
โดยฝากกด
ที่สำคัญคืออย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง
อย่าข้ามโฆษณาแม่น้องหลิงแล้วก็บ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่น
เพราะว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้
แม่น
ทางบ่าวเอื้อแล้วก็แม่น้องหลิงเนาะเบิดซุผู้ซุคน
โดย ไปแล้วพี่น้องสบายด
ไปแล้วเบิดซุผู้ซุคนสบายดีเด้
ี
อ